ไอ้ยากลับมาอีกแล้วนะครับ กับแอปพลิเคชัน GG ขอบสนามในสัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะครับ ผมทำการแจกจริง แจกเสื้อนะครับ ของช่องเรานะครับ The Mustard Seed Fc นะครับ ผมจะให้ทุกท่านนะครับ ได้ทายผลว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสัปดาห์นี้นะครับ ระหว่างโค้ชเตี้ยกับโค้ชบี้ เราได้ทำการคุยในท้ายคลิปครับ แจกจริงนะครับ โค้ชเตี้ยกดหมายเลขหนึ่งโค้ชบี้กดหมายเลขสองเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ของ GG ขอบสนามให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันครับ GG ขอบสนามนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำของสัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะครับ แล้วก็มีคนที่มากดคอมเมนต์ ก็เราก็ประกาศผลรางวัลนะครับ ไปทางที่ทางเฟซทางเพจ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ให้ติดต่อรับของรางวัลได้นะครับ เกม GG ขอบสนามนะครับ ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะครับ เมื่ออ่าสัปดาห์ที่ สามสิบสอง เนี่ย ของผมก็ก็เอาชนะของทีมโค้ชบี้ได้นะครับ ของผมได้ทั้งหมด ห้าสิบหก คะแนนนะครับ ของ GG ขอบสนามครับ เนื่องจาก GG ขอบสนามนะครับ คนที่ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ของฟรีลีกนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม คะแนน แล้วก็พรีเมียมลีกอยู่ที่ แปดสิบสาม คะแนนนะครับ ที่ลุ้นเงินเงินรางวัลกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาคุยเกี่ยวกับสัปดาห์ที่ สามสิบสาม มีคู่อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่า GG ขอบสนามเป็นแอปพลิเคชันที่ได้เงินจริงนะครับ เพราะว่ามีเงินรางวัลตั้งแต่ หนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับ อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ฟรีพรีเมียมลีกนะครับที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทนะครับเออที่หนึ่งขอขอครับที่หนึ่ง หนึ่งล้านบาท ที่สอง หนึ่งแสนบาทที่สาม หนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ฟรีลีกนะครับที่หนึ่ง หนึ่งแสนที่สอง ห้าพันบาทที่สาม หนึ่งพันบาทนะครับของฟรีลีกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับอัปเดตมีทั้งหมดอยู่แปดคู่นะครับมีทั้งหมดแปดคู่ ก็คือวันศุกร์นะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับฟูลแลมนะครับตีสองคืนวันเสาร์นะครับเป็นลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้เตะเร็วหน่อยนะครับหกโมงครึ่งเวสต์แฮมเจอกับเชลซีห้าทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตีสองเจอกับไบรตันนะครับแล้วคืนวันอาทิตย์วูฟแฮมตันเจอกับเบิร์นลีย์นะครับเวลาหกโมงเย็นลีดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาสองทุ่มแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์บรอมวิชเวลาตีหนึ่งนะครับแล้วก็ แมตช์ Monday Night ครับเลสเตอร์ซิตี้ปะทะกับคริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ จะมีการให้ลงทะเบียนหรือว่าเขาเรียกว่าการเปิดขายตั๋วปิดตั๋วอยู่ที่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ห้าทุ่มของคืน วันศุกร์นี้ แล้วสามารถปิดส่งทีมให้กดยืนยันตอนตีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดส่งทีมตอนตีหนึ่ง สมัครซื้อตั๋ว พรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟรีลีกเนี่ยไม่เกินห้าทุ่มนะครับ ถ้าเราเติมเพราะว่าจะเติมในสัปดาห์ละ เก้าสิบเก้า บาทของพรีเมียร์ลีก ถ้าคุณชำระผ่านทาง G Wallet นะครับ ของ GG Lite หรือว่าทางของ True Money นะครับ คุณจะได้รับเงินคืน ยี่สิบ บาทนะครับของ True Money นะครับ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีโฆษณานะครับ เราประชาสัมพันธ์ให้ฟังว่า ถ้าคุณเติมเงิน เก้าสิบเก้า บาทในพรีพรีเมียร์ลีกคุณก็จะได้รับเงินคืน ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าคุณ สมัครในฟรีลีกไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ที่เราคุยไปทั้งคู่ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมมีทั้งหมดอยู่ แปด คู่นะครับ แล้วก็ที่จะนำมาเจอกันนี้นะครับ เพราะว่ามีทั้งหมด แปด คู่ ทีมที่เราไม่ต้องใส่มานะครับ ฟังดีๆนะครับ อย่าถ้าใส่มาเราจะไม่ได้คะแนนเลยนะครับ คือ คู่แมนซิตี้กับสเปอร์ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าคู่นี้จะเตะฟุตบอลคาราบาวครับ แล้วอีกหนึ่งแล้วอีกสองทีมที่ไม่มีโปรแกรมเตะก็คือทีมเซาท์แฮมป์ตันกับฟูลแลมไม่ต้องใส่นะครับสี่ทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์ เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ฟูลแลมนะครับ ไม่ต้องใส่มาครับ ถ้าใส่มาคุณจะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ ถ้าเผลอเกิดกดยืนยันครับ เพราะว่าจะมีทั้งหมดอยู่ แปด คู่วันนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาคุยรายละเอียดในแต่ละคู่ให้ฟังว่า มีใครกันบ้าง แล้วจะเป็นยังไงในสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ของ แอพลิเคชัน GG ขอบสนามนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังว่า แมตช์ที่สโมสร อาร์เซนอลเจอกับสโมสร เอเวอร์ตันเนี่ยครับ นักเตะ เพราะว่าคู่เนี่ยจะเป็นการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนตีสองก็คือคืนวันนี้นะครับ รายชื่อนักเตะของทีมอาร์เซนอลที่ คาดว่า จะไม่ได้ลงสนามหรือเขาเรียกว่าเป็นนักเตะที่เจ็บเช็คความฟิตติดโทษแบนแล้วก็อาจจะมีตัวนี้มีอีกหนึ่งอย่างคือการติดโควิด สิบเก้า นะครับคือตัวนี้เราต้องเช็คให้ดีว่านักเตะจะเป็นยังไงเราก็ต้องคอยเช็ค ว่าการเจ็บอะไรจะเป็นยังไงครับเนื่องจาก ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับผม ได้เครดิตมาจาก บ้าบอลเกาะอังกฤษนะครับอันนี้คือเป็นเพจของเขาเลยครับบ้าบอลเกาะอังกฤษครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เป็นให้ท่านได้ชมกันว่าบ้าบอลเกาะอังกฤษครับติดตามเพจนี้ด้วยครับผมได้รับเครดิตข้อมูลมาจากบ้าบอลเกาะอังกฤษนะครับ ที่เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเพราะว่าสัปดาห์ที่สามสิบสามเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดแปดคู่ ที่ผมย้ำครับแปดคู่นะครับ เรามาดูที่อาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่ที่ การมาเจอกันของอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันเนี่ย เป็นคู่ที่มันพอสมควรนะครับแล้วก็แมตช์ที่แล้วอาร์เซนอลเสมอกับฟูลแลมแล้วสโมสร เอเวอร์ตันเสมอเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในบ้านนะครับ อาร์เซนอลครับนักเตะที่จะไม่ได้ลงแน่ๆนะครับคือ ดาวิดหลุย คือแรนชิปนี่อันนี้แบ็กซ้ายนะครับ เล็กซอง ลากาเซกศูนย์หน้าน่าจะไม่ได้ลงนะครับแล้วก็มาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็ ปีแอร์เอริกโอบาเมยองที่ถือว่ารอเช็คความฟิตอยู่นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับถือว่ามา เยือนอาร์เซนอลเนี่ยแบบสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ นักเตะของ เอเวอร์ตัน ถือว่าไม่ค่อย มาแบบทีมค่อนข้างพิการพอสมควรนะครับคือ ฟิลิปกานี่นะครับ เบอร์นาร์ด เยอรี่มีน่านะครับ ฟาเบียนเดล โดมินิกลาเบิร์ตเลวินถือว่าเป็นศูนย์หน้าแล้วก็อังเดโกเมสอังเดโกเมสนี่ตอนนี้คือสภาพความฟิตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะ โอเคอยู่นะครับระหว่างทีมเอเวอร์ตันกับทีมอาร์เซนอลเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปให้ดูนะครับว่า เจ็บอะไรจะเป็นไงแล้วก็ใครที่น่าจะจับตาลงสนามนะครับส่วน วัน เสาร์นะครับ คู่หกโมงครึ่ง หรือว่าหกโมงเย็นนะครับลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลนะครับถือว่าเป็นทีมที่ ฟอร์มต้องการสามแต้มมากเพราะว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเลสเตอร์ชนะแล้ว ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาตัวรอดได้ นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บติดโทษแบนหรือ ไม่ได้ลงสนามครับที่คาดว่านะครับที่รายชื่อที่จะไม่ได้ลงนะครับคือพวกโจเอลมาติปโจโกเมส นาเทลฟิลิปฟรานไดจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แล้วก็โอริกี้พวกนี้น่าจะไม่ได้ลงสนาม ส่วนนิวคาสเซิลนะครับ ถือว่า ก็ตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับพวก แม็กซิแมงเนี่ยศูนย์หน้าตัวความหวังที่ต้องรอเช็คความฟิตเหมือนกันนะครับ แล้วก็อิสลักฮาเดนนะครับถือว่านักเตะของนิวคาสเซิลที่คู่นี้ผมน่าจะออกว่า ลิเวอร์พูลน่าจะต้องการชัยชนะกันเพราะลิเวอร์พูลตัวนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ สโมสรเวสต์แฮมเจอกับสโมสรเชลซี เวสต์แฮมก็เพิ่งแพ้มาสามประตูต่อสองเวสเชลซี ก็ทำได้แค่จืดชืด เหมือนกันนะครับ คู่นี้ เวสต์แฮมครับเจ้าบ้านถือว่านักเตะมาด้วย อาการที่หนักพอสมควรนะครับอย่างเช่น ดัชลิส มาเชลอันโตนิโอนะครับอารอนชิชเวลนะครับแล้วก็ พวกลินการ์ดเนี่ยกำลังรอเช็คความฟิตเพราะว่าเตะโปรแกรมค่อนข้างที ส่วนเชลซีนะครับ แมตช์นี้ก็ต้องเอาละครับนักเตะที่ไม่คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามคือมาเตโอโควาซิสเตียโกซินวาแล้วก็ต้องเช็คความฟิตของอันเดสคริสเตเซนนะครับที่ว่าต้องรอเช็คความฟิตเหมือนกันนะครับ ส่วนสโมสรเชฟยูนะครับทีมที่ตกชั้นไปแล้วเจอกับสโมสรไบรตันนะครับ เชฟยูนะครับตอนนี้เจอใครก็ ถือว่า ทีมนั้นนะเขาจะชอบเอา นักเตะมาใส่เพื่อเจอกับเชฟยูแต่ว่าเนี่ยเชฟยูเจอในบ้านบอลที่ไม่ตกชั้นแล้วไม่เสียอะไรนะผมว่าพอสมควรที่ คู่นี้ครับแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็เชฟยูนะครับนักเตะถือว่าเขาเจ็บค่อนข้างเยอะพวก โอลิเวอร์แม็กบายแจ็คโรบินสันแจ็คโอคอนเนอร์คริส บัสแฮมนะครับบิลลี่ชาร์ฟอะไรพวกนี้ครับส่วนไบรตันนะครับ ไบรตันโซโลมอนมาร์ช นะครับพวกนี้แล้วก็เฟชชี่ชัวนะครับไอ้พวกนี้นักเตะพวกนี้ที่จะไม่ได้ลงสนามของ อ่าไบรตันนะครับ ส่วน เกมวันที่ยี่สิบห้านะครับสโมสร วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ วูฟนะครับ วูฟนักเตะที่ลงไม่ได้ก็คือพวก ราอูกามิเนสเฟอร์นันโดมาโกนะครับ จอห์นนี่คาสโตรเปโตรเนโตนะครับรูเบน เนเวสนะครับที่จะไม่ได้ลงของวูฟส่วนเบอร์ลี่คือ โรบินบาร์ดี้นะครับแอชลีย์บรานแล้วก็นิกโป๊ปผู้รักษาประตูมือกาวต้อง อ่า รักษาความฟิต ต้องเช็คความฟิตหน่อยว่าเป็นไงคู่นี้น่าจะออกไปที่ทางวูฟแฮมตันนะครับ ส่วน คู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดเจอกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลีดนะครับ ยุงทองก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็มาเจอกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่ต้องการ ทิ้งห่างเลสเตอร์แล้วก็จี้แมนซิตี้นะครับ นักเตะที่เจ็บของลีดยูไนเต็ดครับคืออดัมฟรอสเซล ลินโคเปอร์นะครับโรดิโกโมเรโนนะครับแล้วก็ลาฟินยาที่ต้องเช็คความฟิตนะครับส่วนแมนยูนะครับฟิลโจนแอนโทนีมาเซียแล้วก็เอริกบายี่ ยังน่าจะยังไม่ไม่ได้ลงสนามหรอกแต่บายี่กลับมาซ้อมและต้องเช็คสภาพความฟิตครั้งว่าบายี่จะได้ลงแมตช์เจอกับลีดยูไนเต็ดได้หรือไม่นะครับ ส่วนคู่ ดึกนะครับอ่าทีมแอสตันวิลล่าเจอกับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แอสตันวิลล่านะครับ นักเตะที่จะไม่ลงคือเวสลีย์ มูฮัมหมัดฮาซัส แจ็คกิลิตแล้วก็มอร์แกนซีซันนะครับที่จะไม่ลงสนามส่วนเว็บบอลวิดนะครับ คือเสือเท่าครับอีวานโนวิดที่จะไม่ลงสนามเช่นกันเวสต์บอมเพิ่งแพ้เลสเตอร์ซิตี้มาเมื่อคืนนะครับ ส่วนคู่ Monday Night จะเป็นการพบกันระหว่าง สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ไอ้สุนัขจิ้งจอกเจอกับสโมสร คริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้นักเตะของ เลสเตอร์ที่จะไม่ลงสนามคือแฮร์รี่บาร์น เจมส์จัสตินเวสต์มอร์แกนนะครับส่วน พาเลซมาสภาพทีมที่หนักพอสมควรนะครับคือ มูซาซิสโกเจมส์ท็อปกินนะครับเจมส์แม็กอาเธอร์โคเนอร์วิสแฮม นาธานเฟอร์กูสันแล้วก็ นาเทียลคลายนะครับคือนักเตะพวกนี้ที่จะไม่ได้ลงสนามของทั้งหมด เนื่องจาก GG ขอบสนามนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ได้เงินจริง แล้วก็ได้จริงนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่อิงจากนักเตะที่เล่นปัจจุบันจริง ตอนที่ผมเล่นนะครับผมเล่นมาสองสัปดาห์แล้วสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดกับสัปดาห์ที่สามสิบสองสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ดอ่ะผมได้แค่ ยี่สิบแต้มเพราะว่าเราไม่รู้เราไม่วิเคราะห์เกมก่อน แล้วก็ในในสัปดาห์ที่สามสิบสองผมได้ห้าสิบหกแต้มเพราะว่าผมเล่นอยู่สอง password นะครับ อย่าลืมนะครับ ที่ผมได้ย้ำตั้งแต่ตอนคลิปคือแมนซิตี้กับสเปอร์ไม่ต้องใส่เพราะว่าเขาจะทำการชิงคาราบาวครับ แล้วก็ที่ไม่มีโปรแกรมเตะคือสโมสรเซาท์แฮมป์ตันกับสโมสรฟูแล่ม เพราะว่าจะมีแค่แปดคู่แปดคู่เท่านั้นนะครับของแอปพลิเคชัน GG ขอบสนาม เนื่องจากครับแอปพลิเคชัน GG ขอบสนามเนี่ยจะเป็น ถือว่าตัวเนี้ยคนเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรครับแล้วเป็นเกมที่มันแล้วก็ลุ้นนะครับคือได้เงินจริงแจกจริงนะครับจาก เพจของ GG ขอบสนามเลยนะครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เล่นฟรีก็ได้หรือว่าเราจะทำการเติมเงินเป็น พรีเมียมลีกไม่เติมเงินก็คือฟรีลีกนะครับ แปดคู่ วันศุกร์ คือวันศุกร์นะครับ Friday Night วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ Monday Night ครับแปดคู่ ความมันจะอยู่ตรงไหนผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับได้ดูว่าวิเคราะห์เกมว่าเป็นยังไงนะครับ แล้ว GG ขอบสนามเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ลุ้นนะครับเป็นผมผมก็ดูนะครับเมื่อแมตช์ที่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาที่ว่าผมได้ห้าสิบหกแต้มเนี่ยผมพลาดตรงไหน คือนักเตะที่เราวางลงอ่ะมันก็จะใช้ในหลายระบบระบบต่างๆเราก็ปรับใช้เอาเพราะว่าก็จะมีหลายๆคลิปที่ ได้สอนไว้ว่า ซี ซี ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้มาเป็น สี่ สี่ สอง เราก็ปรับเอาเป็น สาม ห้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ สาม อะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องปรับเองปรับมาใช้เอง วิธีการเล่นนะครับ ที่ผมก็ได้สอนหลายๆคลิปหรือว่าท่านทุกท่านรู้แล้วคือ เขาจะมีเงินให้เราอยู่แปดสิบ ล้านปอนด์ เราก็เอามาถัวเฉลี่ยในสิบเอ็ดผู้เล่นแล้วก็หนึ่งสโมสรสามารถ นำผู้เล่นมาได้แค่สามคน นะครับถ้าเกินแปดสิบล้านปอนด์ไม่ได้เราต้องถัวเฉลี่ยนักเตะที่มีระดับก็จะแพงหน่อยนักเตะที่ถูกไม่มีระดับก็จะถูกหน่อย อันนี้เป็นความมันของ GG ขอบสนาม ที่ผมจะมา วิเคราะห์พรีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ ดีมากเลยนะครับทุกคนเล่นผมก็เพิ่งมาศึกษาในเมื่อเขามีตั้งสามสิบกว่าสัปดาห์แล้วเราเพิ่งได้มาสนใจและมาศึกษาถือว่ามันพอสมควรนะครับ GG ขอบสนามแจกจริงนะครับอย่าลืมนะครับปิดการขายตั๋ว ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มปิดการส่งตัวคู่แรกอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตัน หนึ่งตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกดยืนยันปั๊บเสร็จก็จะ run ไปจนถึงวันจันทร์ แมตช์ที่เราได้เอาของนักเตะเลสเตอร์ลงถ้าคุณไม่ได้กดยืนยันกดส่งตอนตีหนึ่ง คุณก็จะไม่ได้เล่นและคุณก็จะต้องไปเล่นในสัปดาห์ที่สามสิบสี่รอต่อไปนะครับ แอปพลิเคชันนี้มีความสุขนะครับ แล้ว ผม ก็จะ มาแจกของรางวัลนะครับว่า มีใครที่ได้ของรางวัลแล้วแล้วตอนนี้ครับผมเราแจกจริงนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ที่สามสิบสองเนี่ยมีคนตอบมาสองคอมเมนต์แต่เราจะให้คนที่เร็วที่สุด ที่ตอบเราจะให้เสื้อ The Mustard Seed เอฟ ซี นะครับเป็นเสื้อของช่องเรานะครับเพื่อแจกให้ เอฟ ซี และ คนที่เข้ามาดูนะครับเราแจกจริงนะครับเพราะว่าที่กดคอมเมนต์มีผมกับโค้ชบี้ ผมได้คะแนนเยอะกว่ากว่าโค้ชบี้นะครับซึ่งเป็นผมโค้ชเตี้ยที่ชนะนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับผมอยากย้ำ เอฟ ซี ของเราอีกครั้งนะครับกดหนึ่งโค้ชเตี้ยกดสองโค้ชบี้ ใคร จะได้คะแนนมากกว่ากันนะครับ ใครจะได้คะแนนมากกว่ากันผมอยากให้ เอฟ ซี ของเราครับกดมาอีกครั้งเดี๋ยวผมจะขึ้น line up ไว้ข้าง ใน background ด้านหลังนะครับว่า ตอนนี้ นักเตะที่ผมกับโค้ชบี้เอาลงเนี่ย ใครจะได้คะแนนมากกว่ากันในสัปดาห์ที่สามสิบสามนี้นะครับอย่าลืมนะครับ โค้ชเตี้ยกดหมายเลขหนึ่งโค้ชบี้กดหมายเลขสองพร้อมคอมเมนต์มานะครับผมจะให้ เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe ช่วยให้ให้ช่องเรานะครับพัฒนาช่อง ให้มีคุณภาพต่อไปนะครับแล้วก็ช่องเรานะครับมีสามช่องทางนะครับคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed เอฟ ซี นะครับอย่าลืมนะครับ The Mustard Seed เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้นะครับเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับ ช่วยกันนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับล้างไม้ล้างมือนะครับเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็สวมหน้ากากแมสออกจากบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับโควิดระบาดมาก เราช่วยกันนะครับสู้กับมันกับชนะกับโควิดนะครับ ไม่มีอะไรที่จะเยอะที่จะ ยากกว่านี้นะครับ สู้ได้นะครับโควิด เราต้องชนะมันนะครับ อย่าลืมนะครับในท้ายที่สุดนะครับกดหนึ่ง โค้ชเตี้ย สองโค้ชบี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ในการแข่งขัน GG ขอบสนามในสัปดาห์ที่ สามสิบสาม คะแนนใครที่เหนือกว่าคนนั้นจะเป็นผู้ชนะตอบก่อนเราจะให้ของรางวัลเลยครับตอบก่อนเราจะให้ของรางวัลเลยครับตอบก่อนเราจะให้ของรางวัลเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโค้ชเตี้ยก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม